อาจจะอยู่นี่ก็ไม่นานแต่อย่างน้อย 14 ปี
ครับผม
ผมสัมผัสงานบุญบั้งไฟปรากฏว่าเวลา เขาเรียกว่าภาษาเขาเรียกว่าไปบวงสรวงไปเชิญเพิ่นมาเบิ่งบ่ให้ฝนตกให้เด้อ ไม่เคยมีเลยว่าบุญบั้งไฟฝนตกห่ำ อันนี้ผมสัมผัสจริงๆเลย
ด้วยความเชื่อ
ใช่
และก็เป็นจริงด้วย ท่านอาจารย์มหาสุริยนต์
ครับ
ตอนเป็น สามเณร
ครับ
ตอนเป็นพระ ท่านเคยพบเคยเจอ
ใช่
เวลาแห่พระเวสสัญจรเข้าเมืองคล้ายๆอย่างนี้ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่
อาจจะมีบางครั้งบางปี แห่พระเวทเทศมหาศาสตร์แห่กันร้อน
เวลากันร้อน
อ่า
คันได้ยินแล้วเณรน้อยก็บ่อยากฟ้าวเทศน์จบเด้
อ่า
บ่ฟ้าวจบเพราะว่ากันร้อนสิมาบ่ทันเด้
ครับกันร้อนกันร้อน
ไอ้มันโอ้เขาโอ้โดนๆเนี่ย บัดนี้แล้วกันนะ โอ้ย คนตาคนถูกใจแป้งที่สิเลยแต่งเลยเมื่ออย่างเนาะ เพิ่งเสียงกองตุ้ม ไปฟังเสียง กองตั้ง โอ้ยเนาะ หลวงตาอยู่ไสเนาะ มาฟังเด้อมาฟังแต่เสียงกลอง คน วิญญาณเพิ่นอยู่จั่งใดเนาะ เอามาซะเด้อมาพี่ มาตามเสียงดนตรีกลองตุ้ม เสียงกลอง
ค่ะ อาจารย์จะเป็นการแสดงการรำนาคไฟ ที่ คุณตาทองเสริญได้แจ้งไว้ว่าบอกว่า ถ้าคุณพ่อไปสวรรค์ ขอให้ใช้ กองตุ้มนี้ไปรำนาคไฟ การแสดงรำกองตุ้มนี้เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่เราได้มาจาก ชาวผู้ไทยจากเทือกเขาไฟ เล่าให้ฟัง ท่านมีความวัตถุประสงค์ว่าไม่อยากให้มันหายไป อยากให้อยู่ สืบต่อถึงลูกถึงหลาน การไล่รำ การไล่รำกองตุ้มจะเป็นจังหวะ เป็นจังหวะ คล้ายๆ ตามเพลงประเพณีต่างๆ เสียงแบบนี้ รำแบบนี้ เป็นการรำมาจากหลวงพระบาง วันนั้น ลูกสาวได้ไปรำบุญที่หลวงพระบาง ได้เห็นชาวหลวงพระบางก็รำแบบนี้ แล้วก็ได้มีโอกาสตามเจ้านาย ไปฟังเพลงที่เวียงจันทน์ก็มีการแห่แบบนี้ เจ้านายก็เลยบอกว่าอยากให้ลูกหลานได้สืบสานวัฒนธรรมนี้ ให้ลูกให้หลานได้สืบต่อไป ไม่ให้หายไปกับ พริบตา ให้ลูกให้หลานได้สืบสานไว้ ลูกหลาน จะหายไป ซึ่งวันนี้ทางลูกหลานของชมรมเราได้สืบ ว่าของเราได้สืบสานต่อไป และก็ต้องขอขอบคุณทั้งนักดนตรี ทั้งนางรำก็เป็นชุดเป็นญาติพี่น้องแล้วก็ชุดชมรมกองตุ้มที่ท่านได้สืบสานไว้ ก็ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ และเพื่อเป็นการ ให้กำลังใจนะครับ ทางเจ้าภาพก็มีสินน้ำใจนะครับ ที่จะมอบให้กับทีมงานนักแสดงทุกท่านทุกคนนะครับ ขอให้มีผู้แทนรับด้วยนะครับ